คือมาถึงเซี่ยงไฮ้ใช่ป่ะ ฉันก็เดินอยู่แถวๆเนี้ยแล้วฉันไปเจออะไรสะดุดตาอย่างหนึ่งที่อยากพาพวกเธอไปดูมาก นี่ฉันไปสะดุดตาการนี้นี่ Huawei Pura X มันเป็นโทรศัพท์ไม่ได้เป็นนวัตกรรมใหม่เว้ยแต่แค่ว่าดีไซน์มันแบบสวยที่ว่าเป็นจอแนวนอนอะแล้วพับลงมาอะไรแบบเนี้ย ฉันอยากไปดูว่าของจริงมันจะสวยขนาดไหน แล้วก็มาถึงแล้วจ้าตึกขายสินค้าของหัวเว่ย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 และแล้วดิฉันก็เข้ามาแล้วจ้าไหนไปดูดี
และนี่คือ Huawei Pura X นะครับผมที่เต้มาจับที่เซี่ยงไฮ้เลยนะฮะ จากที่จับถือเนาะเรารู้สึกว่า Huawei Pura X เนี่ยมันมีความหนักถนัดมือนะระหว่างตอนที่กางออกอะไรแบบนี้เต้รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบกางออกยากขนาดนั้น พอเรามาจับถือจริงๆอ่ะสัดส่วนของมันอาจจะค่อนข้างแปลกมือนิดนึงมันทำให้เวลาเราดูภาพจากตัวเจ้าจอมือถือตัวเนี้ยมันกลับกลายเป็นว่าภาพสัดส่วนที่เราได้มากว้างขึ้น จากที่ลองเล่นอยู่แป๊บๆก่อนที่ร้านเขาจะปิดเนาะระบบ processor ค่อนข้างที่จะทำงานออกมาได้ดีนะครับตัวกล้องมีโหมดแต่ละโหมดที่ทำออกมาให้อ่ะครบนะฮะแล้วในเรื่องของสีนะบอกได้เลยว่าเต้ชอบตัว สีแดงมากๆนะฮะโทรศัพท์รุ่นนี้มันจะมีอยู่ประมาณห้าสีก็คือมีสีดำสีขาวสีเทาแล้วก็สีเหลืองกับสีแดงนะครับผมที่เป็นกราฟิกอีกแบบหนึ่งตัวสีแดงที่เป็นกราฟิกแบบนี้ค่อนข้างจะจะสวยมากก็ตอนนี้นะครับ Huawei Pura X เนี่ยบอกได้เลยว่ามีวางจำหน่ายแค่เฉพาะในประเทศจีนนะครับราคาเนี่ยก็อยู่ประมาณแบบ สามหมื่นสี่พัน บาทตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลหรือว่าการประกาศอย่างชัดเจนว่าจะนำมาขายที่ไทยนะครับผมสำหรับใครที่รอเนี่ยก็สามารถบินมาที่ประเทศจีนเพื่อจับจองน้องไปก่อนได้หรือว่ารอตัว Official ของ Huawei เองหรือว่าตัวผู้แทนจำหน่ายอะไรเงี้ยประกาศขายในประเทศไทยอีกทีหนึ่งนะครับ